วิธีประกอบสกูตเตอร์ 8912 มีอุปกรณ์ดังนี้ครับมีชุดหกเหลี่ยมกุญแจเบอร์ 10 เบอร์ 14 ชุดอะไหล่ชุดกระจกซ้ายขวากุญแจเปิดสวิตช์กุญแจเปิดเบาะ บังโคลนหน้าล้อหน้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ชุดแฮนด์ก่อนนะครับให้คลายน็อตก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตั้งศูนย์ในตรงนะครับ ลักษณะนี้นะครับจากนั้นใช้กุญแจเบอร์ 10 ขันให้แน่นเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ล้อหน้านะครับ ให้คลายน็อตออกมาก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดึงน็อตออกให้หมดเลยนะครับ จากนั้นใส่ แกนนะครับ แล้วก็ใส่บูทนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นใส่บูทอีกข้างนึงนะครับ จากนั้นขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งเบรกหน้านะครับให้คลายน็อตเบอร์ 10 ก่อนนะครับลักษณะนี้นะครับ จากนั้นใช้สลิงนะครับแหย่สายนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ดันหน่อยนึงครับแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่บังโคลนหน้านะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตั้งชุดแต่นะครับ ใช้หกเหลี่ยมขันด้านล่างนะครับ ตั้งลักษณะนี้นะขันให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ชุดกระจกนะครับ ให้คลายน็อตออกเลยนะครับตัวนี้ครับลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เราไม่เอานะครับเราทิ้งเลยนะครับ เหลือไว้แต่ตัวเมียนะครับ วิธีการใส่กระจกนะครับ ให้คลายน็อตก่อนนะครับขึ้นในสุดนะครับ จากนั้นใช้น็อตตัวเมียนะครับร้อยเข้าข้างล่างนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วหมุนกระจกนะครับ จากนั้นใช้น็อตเบอร์13ขันนะครับขันให้แน่นเลยนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นกุญแจล็อกเบาะนะเปิดเบาะนะครับลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้กุญแจเปิดเครื่องนะครับ ลักษณะนี้นะครับตัวนี้จะเป็นไฟนะไฟหน้ากดไฟหน้าจะติดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวส่วนสี เขียวนะเป็นแต่นะครับ แล้วเราลองรถนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ